สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เจ้เปิ้ลสายฮาก็เอาขนมนะคะ กับนมมาให้ยายจ่อยนะคะ พี่พัดนะคะก็นะคะ ให้เอาขนมกับนมมาให้นะคะอนุโมทนากราบอนุโมทนาบุญกับพี่พัดของเราด้วยนะคะไปเดี๋ยวไปดูยายจ่อยกันนะคะ แอบดูยายจ่อยทำอะไร นี่เป็นบ้านยายจ่อย ยายจ่อย
เออ
ยายจ่อยตกใจ
ผู้ใดล่ะ คุณแม่ลูกปากมองตีนแท้
มาบ่ปากบ่ติง คิดในใจยายจ่อยเอาค้อนฟาดหัวข่อยซะเนาะ
ฮะ โอ้
ไอ้เปิ้ล
โอ้โอ้โอ้
พอดีนะคะ Japlesaiha นะคะ ก็เอาขนมมาให้จากพี่พัดเมืองแพร่
จ้าจ้า เด็ก
อวยพรให้เพิ่นแน่แม่เอ้ย
สาธุเด้อให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้อายุมั่นยืนพอมากก็ได้พอมากก็อายุมั่นยืนเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงโรคภัยไข้เจ็บให้ผ่านหนีไปสู่ทุกคนเด้อสาธุ
สาธุสมพรปากค่ะยายจ่อยเช่นกันนะคะคำอวยพรก็คืนหายายจ่อยด้วยเด้อ
สาธุ
นะ
สมความมุ่งมา่ปรารถนาที่ผู้ขาและลูกไปสุขผู้ทุกคนเด้อสาธุ
สาธุเอา นม หูจักกินแน่ล่ะแกกินเป็นบ่ล่ะ
กินอยู่
กินเด้อ
กำลังคิดอยากเลย
โอ้กำลังคิดอยากเพิ่นว่ากำลังคิดอยากกำลังหิวเพิ่นว่า
กำลังคิดอยาก
ได้กินหยังมื้อเช้านี้กับข้าว
กินหยังกินทอดไข่
อ๋อทอดไข่โอ้แกะเลยตัวนี้ป๊าดกำลังคิดอยากเพิ่นว่า
กำลังอยากเลย
กำลังหิว
คิดอยู่
แกะได้บ่
เอาใจนะท่าน คิดอยู่
คิดอยู่
คิดว่าสิย่างไปเฮียนอีไหมว่าจะข้าวกูสิล่มซะบ่
โอ้อยากเพิ่น ย้านล้ม เดี๋ยวแกะนมให้ยายก่อน
เป็นจังไดพ่อใหญ่ร้อยไอ้ปาน
มันก็อยู่นั่นล่ะ
ไผจะนอนหน้าให้
บ่เด้ช่วงนี้บ่ได้นอนเอ้า
โอ้ขอบคุณหลายๆ ให้ร่ำให้รวยเด้ออีหลาเด้
สมพรปากค่ะสาธุ
อให้โชคให้หมาน ชาติหน้าชาติในให้พบกันอีกให้ได้อายุยืนต่อกัน
สาธ
ผู้ใดุก็ได้
สมพรปากให้ร่ำให้รวยคือกันน่ะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อยายจ่อยเด้อมีแต่ผู้ฮักใคร่
ลูกชายมาหาบ่
ลูกชายก็มาอยู่
มาอยู่
จ้า
มันเรียนจบแล้วบ่บักใหญ่ บักใหญ่เรียนบ่
บักใหญ่จบแล้วบักน้อยก็จบแล้วจบเบิดซุคนแล้ว
โอ้ก็ดีแท้เฮ็ดงานการเฮ็ดงานละไปละ
เฮ็ดงานแล้วบักน้อยก็จบครูกำลังสิสอบนี่ล่ะ
โอ้สิเป็นครูผู้นี้
หาหม้องสอบอยู่
ผู้ใหญ่เด้
ผู้ใหญ่น่ะบ่ ผู้ใหญ่ก็จบแล้วก็เฮ็ดงานขายเครื่องเขียนนำย่า
โอ้เฮ็ดนำย่า ใครอยู่ซั่น
จ้าเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดการเพิ่นนำ
มีงานเฮ็ด
ปู่นำย่าเพิ่นน่ะย่าเพิ่น นำญาติพี่น้องเพิ่นนั่นล่ะ ขายอิหยังเกาะ
ใครตัวละมันก็มีหม้องเฮ็ดนำย่า
ไปพี่น้องค่ะอนุโมทนาบุญกับพี่พัดแพร่ของเรานะคะบุญที่พี่พัดทำก็ ขอให้พี่พัดมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกับเฮียนะคะ เจ๊เปิ้ลเห็นแล้วก็ซาบซึ้งนะคะ เป็นบุญเนาะ สาธุสาธุคราวหน้าถ้ามีการแจกทานอีกอาจจะขอแยกสักกองหนึ่งมาให้ยายจ่อยเนาะยายจ่อยเดินไปไม่ได้
ขอกุศลผลบุญให้ฮอดให้ถึงเพิ่นเด้อที่ผู้ขาระลึกไป
สาธุ
ทุกผู้ทุกคน อยู่ไกลอยู่ไกลก็ดี
โอ้ยกำลังหิวพอดีเลยเพิ่นว่า
กำลังหิว ที่มันเพิ่นเฮ็ดเป็นตาได้ผลได้กุศล
ไปพี่น้องค่ะฮะ
เพิ่น
ว่ามันสิบอกเลขตื่นเบิดแม่นหยัง
บ่ ยายสิเว้าอันหนึ่งสู่ฟัง
อิหยัง
เรือนหลังหนึ่งยายฝันเห็นโดนแล้วเด้
หลังไหน
หลังยายอยู่
บ่เป็นหยังบัดนี้
ฝันเห็นโดนแล้วเด้
บ่
ฝันว่ายายไปหยังบ่ ย่างมาละเรือนกว้างกว้างบ่มีหยังมาซั่นเขาก็เลยเฮ็ดกว้างให้อีหลี
บ่
ต่อแดนบักน้อง
บ้านเลขที่เท่าใดบ้านหลังนั้น
หลังนี้แหล้ว
โอ้หลังนี้บ่
หลัง
หลังนี้บ้านเลขที่เท่าใด
33
33
มันออกอะไร336
โอ้ โอ้ 336
อันเขาเฮ็ดให้โดนแล้วบ้านยายก็เลยมาเบิ่งเขาเฮ็ด ยายบอกเขาเฮ็ดแต่ซื้อห้องน้อยแต่ครัว <coughs> เขาเลยเฮ็ดเบิดหลัง
สาธุบุญนำ
<coughs> เบิดหลังแล้วยายว่าเออ เรือนหลังนี้คือจังกูฝันเกี่ยวล่ะนะฮะ เลยกลายเป็นคำจริงอีหลี
สาธ
บัดุหาเอาเลขคือบ่เป็นคำจริงยายว่า ยายฝันยังที่งวดนี้ บ่แน่เด้อฮะมันออก40ฝันว่าเขาเอาสินใหม่มา <coughs> เขาเจ้าเขาเฮ็ดอีหยังดอก เขาละพากันเฮ็ดงัวสิเลี้ยงคนนี่ล่ะ <coughs> เขาเลยบอกให้ยายไปนุ่งสินใหม่ สิได้ไปเก็บศพไปขุดศพว่าซั่น
เออ
ยายก็เลยย่างไปเขาเลยให้ยายผืนหนึ่ง สินใหม่
เอาศีลให้ผืนหนึ่งให้เจ้าใส่
ยายกำลัง ร่วมสินุ่งหันเลยบ่ทันไปเลยหูเมื่อก่อน
โอ้ให้นุ่งไปงานศพ ตีเอาเด้อพี่น้องเจ้าอายุเท่าไหร่ยายจ่อย เจ้าอายุเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ อายุเท่าไหร่แล้ว
โอ้ 87โอ้89
โอ้ยแข็งแรงแข็งแรง
โอ้ 79
79บ่
อืม
อยู่ดีมีแฮงอายุ79เนาะ
อืม
เอาพี่น้องไป อนุโมทนาบุญกับพี่พัฒน์นะคะ สาธุบุญด้วยค่ะ
สาธุ
บ๊ายบายคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะพี่พัฒน์ สาธุค่ะ